สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง NT Gamer ในเกม Destiny Child นะครับช่วง Child Event นะครับเราก็ยังอยู่ในช่วงของ Summer Vacation นะครับซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับกับกิจกรรม World Boss ของทามาโมะนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงในส่วนของ World Boss กันเลยนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ เนื้อเรื่องด้วยนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนหมวดกันเล็กน้อยนะครับ นะก็เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะ World Boss นะครับตรงนี้นะ ข้อมูลของบอสนะครับนะฮะ ตัว แท็บ skill นะครับก็จะทำให้เกิดบาดแผลนะครับแล้วก็เจาะเกราะเราด้วย 25% นะก็ไม่น้อยนะครับ นะฮะแล้วก็ มีโอกาส 80% ในการที่จะติดบาดแผลคือทำให้ความเสียหายนะครับ ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะเวลาการเลื่อนออกก็นานขึ้นนะครับนะ รู้สึกจะโดนไปประมาณ700นะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดบางที มอง damage เพลินนะครับไม่ได้ดูชายตัวเองข้างล่างเลย เป็นลุ้น damage ข้างบนบนบอสแทนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดู ภาพการตีนะครับ World Boss กันนะฮะ ตัว slide skill นะครับก็จะเป็นในเรื่องของทำให้เรานะชายทีมเราเนี่ย5ตัวนะครับ มีโอกาส 30% ที่จะติดล่อลวงนะครับนะก็คือทำให้ buff เนี่ย ที่จะเข้ามาใหม่นะ ไม่ติดนะครับ buff ไม่ติดนั่นเองนะครับนะ นาน 14 วิแล้วทำให้เลือดออกแล้วคือจะโดน 500 damage นะครับทุก 2 วิเป็นเวลา 14 วินั่นแปลว่าโดนไป 3,500 นะครับ นะฮะ ตัวได้ skill ของเธอนี่คือจะโดนแถวหน้าทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะ ติดแผลไฟไหม้นะครับก็คือทำให้พลังป้องกันเนี่ยลดลง 15% แล้วก็เกิดแผลพุพองนะก็คือความเสียหายต่อเนื่อง 500 ทุกวินาทีนาน 8 วินะครับ และถ้าติด debuff แผลไหม้และโดนโจมตีนอก field อันนี้เป็นชื่อเป็น skill ของแผลไหม้เองนะครับ อันนี้จะโดน 5 ตัวนะครับแผลไหม้นะครับโดยที่จะโฟกัสไปที่พลังป้องกันสูงสุดนาน 20 วินะครับ แล้วก็ Leader Buff เธอจะหลบหลีก debuff เพิ่มขึ้น 30% นะ ก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเลยนะครับนะ บาดแผลแล้วก็เจาะเกราะแล้วก็เลือดออกนะครับแล้วก็ตัว ล่อลวงเนี่ยเอาเป็นว่าชุด combo ของเธอคืออันนี้มากกว่าคือเจาะเกราะเรานะครับแล้วก็ ทำให้เลือดออกนะครับจะโดน500นะเด้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดติดบาดแผลด้วยรู้สึกจะกลายเป็น700นะครับ นะอันเนี้ย ผมเคยลองที่จะไม่ใส่ โฮโมนานะเอาเป็นว่าไม่ใส่แท้งด้วยผมใส่แค่มาอัดตัวเดียวเนี่ย ฮิวไม่ทันนะครับ ฮิวไม่ทันเพราะว่าอันเนี้ยถ้าโดนเข้าไปเนี่ยชายตัวที่โดน debuff คู่นี้เนี่ยครับ แล้วถ้าเกิดติดเจาะเกาะด้วยเนี่ยเขาจะลดลงทีละ700ซึ่งมันเร็วกว่าที่มาอัด จะฮิวให้ทันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผสมลงเข้าไปกับ ตัวแผลไหม้เนี่ยนะครับ ยังไงมาอัดฮิวไม่ทันแน่นอนแล้วโดนตีซ้ำด้วยนี่คือล่วงนะครับก็ มีชายล่วงผมมีชายล่วงไป 3-4 ตัวนะถ้าไม่ใส่ แท้งหรือ healer เสริมเข้าไปนะครับนะฮะ คือมาอัดมันฮิวไม่ทันอะเอาจริงๆแรงมากนะครับเพราะว่าโดนเข้าไปจริงๆก็ถือว่าแรงมากนะครับส่วนตัวล่อลวงเนี่ยถ้าเราจัดทีมดีๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่า เราเนี่ยจะใส่ปีกกับ debuff เนี่ยอยู่แถวหน้านะครับที่เป็นธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ได้ซีเรียสว่าตัวเองจะต้องติด buff ไหมเพราะว่ามีหน้าที่ไป buff คนอื่นนะครับแล้วก็สาย debuff เองก็ไม่ได้ซีเรียสว่าตัวเองจะต้องได้รับ buff จากใครคือฉันมีหน้าที่ไป debuff บอสเนาะเพราะนั้นคือ skill ตัวนี้จะไม่ค่อยโหดร้ายอะไรเท่าไหร่นะครับ ทำอะไรเราไม่ค่อยได้มากนะฮะจะปัญหาคืออาจจะทำให้ ฮิวไม่ติดอะไรอย่างนี้บ้างเป็นต้นนะครับนะ ก็ตัวที่เป็นปัญหาคือชุด combo ของเธอชุดนี้นะเจาะเกาะบาดแผลเลือดออกแล้วก็แผลไหม้นะครับ อันนี้คือทามาโมะนะบอส ตัว buff ที่ทางทีมงานให้มาก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับเพิ่มความเร็วในการชาร์จเกจ 20% แล้วก็พลังป้องกันจุดอ่อนเนี่ยลบ 40% นะ ทีนี้ยกเลิก debuff ไม่ให้ขยับนะครับ ก็จะมีหินใบสับสน stun หลับกระแทกนะใครสงสัยว่าไอ้เจ้า debuff ไม่ให้ขยับมีอะไรบ้างก็คือมีอันนี้แหละครับ6ตัวนะ ต้องบอกว่าเธอไม่มี buff ในการต้านทาน debuff เวลานะครับเพราะนั้นคือ ชายที่มี debuff เกี่ยวกับเวลาใช้งานได้นะครับนะข้อนี้นะฮะ นะคือปกติใน World Boss นะครับมันจะมีปุ่มเนื้อเรื่องตรงนี้ นะครับแต่ว่า ซีซั่นนี้มาแปลกนิดนึงนะก็คือเขาย้ายออกไปเป็นโหมดเนื้อเรื่องแยกนะครับ ก็ผมลองตีแล้วด่านหนึ่งแล้วก็ดูเนื้อเรื่องด้วยค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับต้องบอกว่าเนื้อเรื่องถัดมาเนี่ยหลังๆเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ตอนของ โมนาแสงกับดาบิมืดนะครับตอน Vanishing Twin เป็นต้นมาเนี่ยโหสนุกทุกตอนเลยอ่ะผมดูก็สนุกดีเพลินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวว่าทำไมนะเราถึงไปเจอกับทามาโมะได้นะครับเหมือนโดนหลอกใช้ <laughs> ยังไงไม่รู้นะครับก็เพิ่งดูไปแค่ตอนเดียวนะยังดูไม่จบนะครับ แต่ก็ลองตีดูเป็นหมดเรื่องครับสนุกสนุกสนุกมากนะฮะลองดูนะครับนะ โอเคเราไปต่อกันที่ World Boss เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรไปยังไงบ้างนะครับ นะก่อนที่เราจะเข้าไปที่ จัดทีมแล้วก็ตีบอสนะ ร้านค้ากระจกนะครับ ก็มาดูกันนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ จะได้ทามาโมะ2ตัวนะครับ มีน้องดาบิตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ที่ใหม่ก็จะมีกล่องแห่งการเสี่ยงโชคนะครับ ที่มาใหม่นะ อันนี้ก็จะได้ เป็นวัตถุดิบในการ craft item ค่อนข้างเยอะนะ100 ชิ้นนะครับ นะแต่ว่า 200,000 เหรียญนะ ลองดูเอานะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกับรอบที่แล้วมีโคมมีของขวัญนะครับ อันนี้ทั่วไปนะฮะ แล้วก็ภารกิจนะครับทำภารกิจครบ 13 ครั้งก็ได้ทามาโมะไปเลยนะครับ อีก1ตัวรวมแล้วจะได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ นะฮะนี่ซึ่งผมก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ทีนี้มาดูตัวรางวัลนะครับ นิดหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ จากข่าวในการmaintenance นะครับ ที่ทีมงานปล่อยมาในมูดนะฮะ ก็เขาบอกว่า อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพยายามอ่านภาษาอังกฤษแล้วบางทีไม่เข้าใจตารางที่เขาให้มานะ คือเขาให้ตารางเหมือนแบบว่าเขาจะบอกว่ารางวัลประจำวันนะอย่างนี้คือมันผ่านวันมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมได้อันดับประมาณ 7% เนี่ย คือเขาบอกว่าอันดับตั้งแต่ 1% ขึ้นไปนะครับ อันดับตั้งแต่ช่วง 3% ช่วง 5% ช่วง 10% อะไรพวกนี้เนี่ย เขาจะ fix รางวัลให้ คือแต่ก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นนะครับ จะสังเกตว่ารางวัลบางทีก็ได้การ์ดม่วงมาบ้าง ไม่ได้เลยบ้าง ได้การ์ดเหลืองบ้าง ได้การ์ดส้มอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิด rate แบบ rate รางวัลนะครับ ที่มันต่างๆออกไปในแต่ละวัน ซึ่ง ก็เข้าใจบางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันตี 2% แต่แบบฉันได้ เขาเรียกอะไรนะ รางวัลการ์ดเหลืองเนี่ย แค่4ใบ ในขณะที่แบบ บางทีบางคนตีแบบ ได้ rate แบบ 10% นะก็ได้การ์ดเหลือง4ใบเหมือนกัน แล้วก็ได้ของดีกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยแจกตารางมาให้นะ คือผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่า 1% เนี่ยเขาจะการันตีการ์ดม่วงนะ1ใบ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ 3% เนี่ยการ์ดม่วงใบหนึ่งการ์ดส้ม 50% นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นระดับ 10% เนี่ยโอกาสได้การ์ดม่วงเนี่ย 80% นะครับแล้วการ์ดทั้งหมดจะได้4ใบนะครับ ก็ผมเองก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมขึ้นตารางเอาไว้เนี่ยทางด้านซ้ายมือนะฮะ ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันนะ ผมก็ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับ เดี๋ยวจะมารับรางวัลให้ดูกันเลย ว่าเนี่ยถ้าอันดับ 7% เนี่ยแสดงว่าผมอยู่ในช่วง rank ประมาณ 10% เนี่ยก็จะต้องได้อย่างน้อย4ใบเนาะเราก็มีโอกาสลุ้นการ์ดม่วง 80% นะครับแต่ลองมาดูกันนะว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า นะฮะ รับไปเลยครับแวบ เฮ้ยมาจริงเว้ย <laughs> ได้การ์ดธรรมดา4ใบนะครับ แล้วก็ได้การ์ดม่วงใบหนึ่งนะเดี๋ยวลองดูกันวันต่อๆไปนะครับ แต่วันนี้รับรางวัลไปก่อนเฮ้ยดูการ์ดม่วง การ์ดม่วงได้ชุดนะฮะ โอ้โอนอีกเยอะไหม ได้เหรียญนะครับก็วันนี้คงไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะครับทั่วไป เพราะว่าวันแรกเล่นไม่ทัน <laughs> ได้แค่ rank 7% นั่นเอง นะครับเดี๋ยวลองมาดูรับกันทุกๆวันนะสังเกตกันดูนะครับว่าจะได้ตามที่ตารางขึ้นหรือเปล่า นะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรางวัลนะครับนะ ฮะอันนี้วันนี้ผมก็ไป 4% แล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู จุดสำคัญของเรากันเลยดีกว่านะฮะจัดทีมนะครับ ก็ตอนนี้ทีมที่ผมพยายามปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทีมนี้เนี่ย damage สูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 9.1 ล้านนะครับนะ ยังไม่แน่ใจว่า จะไปได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับนะอันนี้ค่าเฉลี่ยก็น่าอยู่แถวๆประมาณสัก 8.7 8.8 นะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรใส่อะไรกันไว้บ้างนะครับจริงๆก็จะมี ชุดก่อนหน้านี้1 2อันนี้คือวิวัฒนาการของทีมผมแล้วกัน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะฮะ นะครับแต่ก็มาสุดอยู่แค่นี้แหละนะครับตอนนี้มาสุดอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ ผมจะไล่ชื่อนะครับแล้วก็อาจจะแค่เรื่องเด่นๆจุดเด่นๆของชายตัวที่ใช้นิดเดียวนะครับส่วน skill หรือรายละเอียดเนี่ย แนะนำว่าให้ลองไปดูในคลิปเตรียมทีม World Boss นะครับอันนั้นจะลงรายละเอียดลึกไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวมากนะครับ ปีกนะครับก็จะมีแพนทิออนนี้เพิ่ม critical ให้นะครับมีดาบิชุดว่ายน้ำนะครับมีไนแอดนะครับแล้วก็ มารีน่านะครับที่ผมเลือกมารีน่านะแล้วผมไม่เลือกอาเนโมเน่เพราะว่ามารีน่าเนี่ยจะ buff ค่าโจมตีให้3ตัวแต่อาเนโมเน่ให้แค่2นะครับผมก็เลยเลือกมารีน่ามา บิลลี่กับเททิสนะครับคู่นี้ผมมองเป็นคู่ combo นะเพราะว่าบิลลี่เนี่ยมีอสรพิษน้ำนะครับซึ่งเป็น skill ที่ดีมากนะครับเป็น skill ที่ดีมากๆเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ธาตุน้ำเนี่ยตีออกไปนะครับนับจำนวนครั้งที่ตีเลยนะทุกครั้งที่ตีเนี่ยจะมี damage เพิ่มเข้ามานะครับ เวลาดูเนี่ยถ้าเกิดมันตรง weak point เนี่ยสีส้มๆนะครับหรือว่าขึ้น critical แดงๆตัวใหญ่ๆเนี่ย มันจะมีตัวเลขสีขาวแนบแนมมาด้วยติดมาพร้อมกันเลยนะครับซึ่งของผมมันจะขึ้น 1,456 นะครับอันนี้เป็นผลจาก debuff อสรพิษน้ำของบิลลี่นะครับแล้วก็เททิสเนี่ย ถึงแม้ว่าเธอจะเอา debuff ของเรามาระเบิดเล่นนะแต่ว่าไอตัวอีกอันนึงของเธอเนี่ยที่ช่วย ทำให้ debuff เนี่ยอยู่นานขึ้นเนี่ยเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอสรพิษน้ำอยู่นานเนี่ย damage ที่จะถูกแถมจากการที่ธาตุน้ำเราขยับตัวโจมตีบอสเนี่ยจะยิ่งเยอะขึ้นนะครับ นะ แล้วก็มี werewolf มาเจาะเกราะให้นะครับมีซิทริมาเพิ่มนะครับค่าพลังโจมตีให้ แบบแถวหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้แต่ก่อนเป็นตำแหน่งที่ผมเคยใส่ โพโมนาแสง5ดาวลงไปนะครับแต่ว่า มีความรู้สึกว่า เสียดาย damage นะครับเพราะว่าโพโมนาเนี่ยไม่มี damage ให้ ตอน สไลด์ skill นะครับแล้วก็จริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเลือดออกเฉยๆนะครับแล้วไม่มี damage ซ้อนมาจากบอสเนี่ย ยังไงทีมเราก็เอาอยู่นะครับแต่ว่า พอไม่มีแท้งหรือไม่มี healer ตัวที่ 2 มาช่วยมาอัด heal เนี่ยเวลาเราเจอ damage ซ้อนเข้ามาเนี่ย แล้วมาอัด heal ไม่ทันเนี่ยมีโอกาสที่ชาจะร่วงเพราะนั้นผมก็เลย apply เอามาเนี่ย มาใช้เพื่อ ลดทอน damage ที่บอสตีเข้ามาแล้วปล่อยให้มาอัดเนี่ย heal แก้ทางเลือดออกไปนั่นเองครับ ก็เลยเป็นผลให้มาจังมาอยู่ในนี้นะแล้วก็ได้ damage แบบ weak point ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ได้2เด้งเลยนะครับมาดูทีมแถวหลังกันบ้างผมเลือก Attacker 5 ตัวนะฮะ ผมไม่ได้เลือกอีฟเพราะว่ามันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งในเรื่องของพิษนะครับ เวลามีพิษเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ ไม่ซ้อนกันแล้วก็ไม่เบิ้ลพิษให้อย่างสมมติมีพิษซาโลเม่กับพิษอีฟเนี่ย ถ้าอีฟปล่อยพิษไปปุ๊บแล้วเจอซาโลเม่ปล่อยพิษไปเนี่ยพิษซาโลเม่จะไปแทนที่พิษอีฟ แล้วพออีฟปล่อยพิษมาอีกตัวหนึ่งปุ๊บมันจะแทนที่ซาโลเม่นะครับ ก็เกมนี้ซาโลเม่เป็น boost ชายงั้นผมก็เลยต้องเลือกซาโลเม่นะครับถึงแม้ว่าพิษซาโลเม่ของผมตอนนี้จะอ่อนกว่าอีฟก็ตามนะครับแต่ข้อดีคือซาโลเม่ตี3ทีนะครับ ส่วนคาลิปโซนี่โอ้โหนี่คือเธอมาเพื่อ ยังไงดีเพื่อ World Boss รอบนี้เลย <laughs> ถึงขั้นนี้แบบทีมงานแจกมาให้อ่ะ นะครับเพราะนั้นก็คือต้องใช้เพราะมีสึนามินะครับ ก็ใส่ธาตุน้ำไป11ตัวสึนามิมันรับได้สูงสุด10ตัวนะครับก็เรียกว่าใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ดีโน่นะครับคือตัวที่สไลด์และตีออกไป4ทีนะครับ ส่วนแมฟเดตนะครับอันนี้ก็เป็น boost ชายนี่แน่นอนนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดในนี้นะครับผมเปิดสไลด์หมดทุกตัวทุกดอกนะครับยกเว้นแมฟเดตกับธนาทอสนะ แมฟเดตเนี่ย ผมให้เป็น tap สไลด์สลับกันเพราะว่าแมฟเดตเนี่ยเขาจะมี buff ตัวเองด้วยใน World Boss นะครับเพราะนั้นคือเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะนั้นก็ ควรจะให้เธอ buff ตัวเองนะครับเธอตีออกไป4ทีด้วยนะเป็นอะไรที่รุนแรงสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะอันนี้คือร่างปลุกแบบ คลาส S แล้วนะครับสวยงามมากผมชอบชุดนี้ นะครับธนาทอสผมเอาจริงๆนะผมแอบมองว่าลุงมาแย่งซีนอีกแล้ว <laughs> ผมให้ลุงแก tap อย่างเดียวเลยครับแล้วก็ tap ลุงเนี่ยจะออกไป4ทีซึ่งเหมือนไซเลนธาตุไม้นะครับถามว่ามันมีทีเด็ดยังไงคือ tap skill เนี่ยมันรีเร็วมากมันไม่ต้องรอ cooldown ครับเพราะนั้นเนี่ยลุงแกจะรัวออกไปแบบ4ทีปึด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  แล้วถ้าเกิดคุณทำให้ลุงเนี่ยมีค่าพลังโจมตีสูงสุดเนี่ย แพนทิออนเนี่ยจะมา buff ลุงนะครับให้ลุงเนี่ยแกตีแบบโอ้โหโหดๆเลยอะเดี๋ยวพาไปดูนะครับนะแล้วก็ บาวนี่นะครับ อันนี้ชุด เซต combo ธาตุไม้นะครับ นะบาวนี่เร่งความเร็วให้ทีมธาตุไม้นะครับโมนา ไม้นิวีโมนานี่เพิ่มพลังโจมตีจุดอ่อนเร่งความเร็วนะครับ อันนี้เจาะเกราะ อันนี้เจาะเกราะโดยต้องพึ่งพาเพื่อนธาตุไม้นะครับ แล้วก็อันนี้ มีดาร์ก็เจาะจุดอ่อนนะครับ นาวิก็เจาะจุดอ่อนนะเดี๋ยวเราแวะมาดูนาวิกันนิดนึงนะครับ ของผมเนี่ยแค่ยังไม่ได้บวกอะไรเลยนะ ก็เจาะจุดอ่อนเนี่ยลบ 2% น่ะเนี่ยถ้ามี 10 ตัวเนี่ยลบเพิ่มอีก 10% นะครับ เจาะจุดอ่อนนะครับนะ ก็จะมีทีมหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปตีดูกันเลยนะ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย บางช่วงบางตอนไปด้วยนะครับ รอโหลดนิดนึงนะ
少女たちが傷つかないように導きましょう。
ก็ยังไม่รู้ว่า damage จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้ เอาลืมอธิบายนะครับ leader คือตัวแมปเดตนั่นเองนะครับ จะได้ Attack เพิ่ม 20% ทั้งทีม ส่วนสไลด์ก็จะเป็น ไม้แอดก่อนนะครับ ไม้แรก ไม้ 2 จะเป็นชุดแม่น้ำดาบิ และไม้ 3 ผมให้เป็น werewolf แสงนะครับ เจาะเกาะ นี่ลุงครับ 33,000 เนี่ยครับ 4 ทีนี่ล่อไป120,000ฮะลุงฮะ มาครับ คือจังหวะครบๆเนี่ย debuff เจาะเกาะถึงเนี่ย debuff มาที่ลุงถึงเนี่ยโห3-4 หมื่นอะ เป็นแสนนะฮะดูนี่นะครับ เห็นรัวๆ4 ทีเนี่ยลุงนะครับ ดีโน่ก็4 ทีนะครับ เดี๋ยวดูดีโน่ครับ เอาไม่ติด critical <laughs> ดูฮะ ดูลุงฮะ คือลุงผมเนี่ยได้ buff จากแพนดิออนมานะฮะ
無視は嫌ですよ。
เนี่ยครับติดอสรพิษน้ำจะมีตัวเลขขึ้นนะครับ 1,456 นะครับ ทุกครั้งที่เลขขึ้นเนี่ย 1,456 1,456นี่อันนี้คือถ้าธาตุน้ำโจมตีเนี่ย มันจะเด้งเพิ่ม damage อีกคนละ 1,456 นะครับ ทุกฮิตเลยด้วยนะ แม้กระทั่งได้ skill ก็ติดนะครับ เอาหมดนะ นี่คือความพิเศษของอสรพิษน้ำนะ
失礼いたします。これは驚いたね。
ถ้าติดอสรพิษน้ำเนี่ย แล้วเทชิตปล่อยสไลด์ด้วยเนี่ยเพิ่มระยะเวลาการติด debuff เนี่ยโอ้โหอันนี้จะ work มากและยิ่งถ้าเกิดเข้า Fever Time ครับมันจะ ได้ทุกฮิตใน Fever Time เลยที่เป็นธาตุน้ำนะ แล้วติดไหม ผมเห็นยังติดอยู่นะนี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นทุกฮิตเลย 1,456 หมดละ <laughs> หมดละแหมติดช้าไปนิดนึงไอ้ติดเร็วไปนิดนึง
これも驚いたわ。
อันนี้ผมยังไม่มีโซคาต้าใบใหม่นะครับที่เพิ่มพิษ 1,600 72,000 ของใครเนี่ย พิษน้ำติดแล้วนะครับ ตึกตึกตึก 73,000 74,000คือลุงจะตีออกไปค่อนข้างเร็วมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นแท็บ มันจะรีเร็วสุดๆเลยอะ บอกเลยครับว่าลุงแอบมาแย่งซีนอีกแล้ว 7,100,000 แล้วนะฮะ เหลือเวลาอีก1 นาทีกับ Fever Time 1 รอบ Fever Time จริง damage ไม่ค่อยเยอะครับ นะผมยังอาจจะยังสลับลำดับได้ skill ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ได้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเน้นทำ damage ในช่วงเวลาปกติจะเยอะกว่า มีกระตุกครับมีกระตุก เนี่ยถ้าเกิดไม่มี barrier ของมาเนี่ยผมว่าชายแถวหน้ามีล่วงไปหลายตัวละ โอ้ยนายแอดจะไปแล้วจ้า ทันไหม 8,100,000แล้วจ้า ระเบิด debuff ครับมาอีกแล้วครับ ชุดแล้วครับอสรพิษน้ำ เป็น skill ที่ผมชอบจริงๆนะ <laughs> รัวจริงๆเลยอะ88แล้วครับ
大丈夫。
ตุบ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 
無知は嫌ですよ。
โอ้โห จะทำลายสถิติไหม92 93ครับ ไปแล้วทะลุ94ครับ จะถึง10เลยไหมเอา95แล้วครับ96ครับโอ้โหนี่คือผมลุ้นจนไม่ได้มองฉายข้างล่างเอาจริงๆลุ้น damage อยู่กับบอสข้างบนอย่างเดียวเลย97โอ้ย โอ้โหอันนี้ทุบสถิติจริงๆทำไมเวลาอัดคลิปนี่มันโชว์ของจังวะ ไทยว่าอะไรเกเลยครับ แรงขนาดนี้ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู damage กันนิดนึง เนี่ยคุณผู้ชมดูลุงเขาขโมยซีนอ่ะ <laughs> 3 ล้านครับเอาไปคนเดียวอ่ะ แล้วคิดดูในช่วง fever time นี่ไม่ค่อยทำอะไรกันอยู่แล้วนะ damage อย่างน้อยแต่ว่าในช่วงเวลาปกติครับ tap skill ลุง4ทีเนี่ยบวก critical ของเบดิออนเนี่ย โอ้โหลุงแกลากไปเนี่ยเกือบ3 ล้านหน่อๆครับคนเดียวอ่ะอันนี้ผมตัด fever time ออกแล้วกันนะ บ้าโบะเลยนะฮะนี่ความเสียหายนะครับ การรักษานะครับมานี่คือ มาจริงๆเนี่ยเป็นแท้งที่ดูแลตัวเองได้ดีมากนะครับเพราะว่า แจก barrier แล้ว heal ตัวเองต่อด้วยนะครับในมาอัดก็เป็นไอ้นี่ไปนะครับ โอ้9.7 ล้านนะโอเคครับ ครับนี่ก็คือศึก World Boss ของทามาโมะนะครับโอ้โหแบบ ผมยังเซอร์ไพรส์เลย <laughs> ทลายสถิติเกือบ10 ล้านนะครับเดี๋ยวต้องลองนะเดี๋ยวต้องลองดูนะเดี๋ยวจะทำให้ถึง10 ล้านเลยนะครับยังไม่ได้มีโซคาต้าใบใหม่นะครับยืนยันเพราะว่าจะเห็นว่าเลขพิษยัง200กว่าๆอยู่เลยนะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะนี้บอกไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะก็คือว่าถ้าเกิดเวลาเราเล่นในมือถือหรือว่าในอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้ว มันมีอาการกระตุกนะครับในตอนตี World Boss เนี่ยแนะนำว่าให้ไปปิดนะครับ Motion Live 2D ก่อนนะครับแล้วก็ความเร็ว speed ให้ใช้คูณ1นะแบบที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เกมไหลลื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ damage มัน เยอะขึ้นด้วยเนื่องจากว่าการประมวลผลเนี่ยมันพึ่งพาให้เครื่องเป็นตัวประมวลผลแล้วมันมีการใช้เรื่องของแอนิเมชันเข้ามานะครับมันก็อาจจะกินทรัพยากรนะถ้ากระตุก damage มันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับนะ มาเปิดปิดตรงนี้นะครับภาพเคลื่อนไหว Live 2D นะครับก็จะช่วยได้นะครับนะอันนี้ก็ เป็นทีมที่ผมปรับมาเรื่อยๆตั้งแต่ damage 5-6 ล้านจนเนี่ยขึ้นมาล่าสุดอยู่ที่ 9.7 นะครับโอ้โหสถิติใหม่เลยนะครับก็ลองเอาไปจัดทีมกันดูนะครับนะฮะ ตัว การ์ดโซคาต้านะครับสำหรับ Attacker ที่ผมใส่เนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นการ์ดใบนี้นะครับ ก็คือการนอนกลางวัน นะครับ แล้วก็ มีของดีโน่นะครับ ผมใส่เป็นการ์ดไม่ใช่ ของแมปเดตนี่คือผมก็จะอัพตัวนี้ให้เพื่อเพิ่มอะไรนิดหน่อยนะครับ ให้มันแรงขึ้นนะครับ ของซาโลเม่นะครับ ผมก็ใส่เป็นการ์ดใบนี้นะ ซึ่งจริงๆมันใช้ในแลกนาเบกนะครับ แต่ว่า มันไม่มีแล้วการ์ดธาตุน้ำมีแค่นี้ <laughs> นะครับ ก็ใส่ไปประมาณนี้ นอกนั้นก็ส่วนใหญ่เน้นเพิ่มความเร็วครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ สไลด์ทั้งหมดนะครับ มีแค่ธนาฮอตเป็นแท็บแล้วก็แมปเดตน้ำเป็นแท็บสไลด์สลับกันนะฮะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ปรับใช้ดูนะครับ ใช้ในชายที่ท่านมีท่านปั้นชายตัวไหนไว้ก็ ใช้ชายตัวนั้นนะครับ จริงๆมีคนใช้บาเบลด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นไว้นะฮะตัวนี้นะจ๊ะนี่นะครับ ว่าเป็นตัวดึงเกจของ ปริมาณการชาร์จเกจของบอสได้นะครับนะ ก็จะช่วยให้บอสออก skill ได้ช้าลงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิป World Boss ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับ กิจกรรม World Boss ในรอบนี้ แล้วก็ผมบอกเลยว่าชายทั้ง2ตัวดีไซน์สวยมากๆนะครับ ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้หูแมวก็ระวังตัวไว้อีกแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้หูแมวมาจังนะฮะ โอเคครับผมไปแล้วครับ เดี๋ยวผมฝากไว้กับท่วงท่าอันน่ารักของทามาโมะละกัน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
わらわがあれだけ愛した男のように深く愛せる者がいれば、今度こそ全てを捧げて幸せになれる。新たな恋を見つけるのはそう簡単にはいかぬということじゃ。